กับHYCQ8 นะครับ กับการตั้งค่า Over กับ Under Voltage นะครับ ก็วิธีการตั้งค่าก็กดอยู่ที่ เมนูนะครับ กดค้างประมาณสัก 2-3 วินะครับ ถ้าสมมุติว่ามันขึ้น PI นะครับ N อย่างเงี้ย ยังไม่ต้อง ทำอะไรก็ได้นะครับ เรากดที่เมนูก่อน กดเมนูนะครับ ถ้ามันอยู่ auto เราก็เลือกให้มา manual ไว้นะครับ เสร็จแล้ว นะครับแล้วกดค้างครับ เข้าไปที่ ลูกศรขึ้นบนนะครับ ตามคู่มือครับ แล้วก็ใส่เลข1นะครับ พารามิเตอร์1นะครับ แล้วก็กด enter enter แล้วก็กดโอเคนะครับ เสร็จแล้วมันจะกระพริบเมนูนะครับ P00 นะครับ ทีนี้ P00 เนี่ยถ้าเราดูในเมนูก็ดูในคู่มือเนี่ย over กับ under voltage มันอยู่ที่ PO 4 นะครับ เราก็ต้องเข้าไปที่ PO 4 3 นี่จะขึ้น E09 นี่เป็นโค้ดนะครับ ตั้งค่ายังไม่แน่ใจว่าตั้งยังไงนะครับ E04 นะครับขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นค่า default นะครับจากโรงงานนะครับ260 over นะครับ ตัวนี้ถ้าสมมุติว่าเราจะตั้งค่า นะครับ ตั้งค่าปุ๊บ กด 260 นะครับ อาจจะตั้งเป็น 250 นะครับลองดูว่าจะลงไหมนะ59 นะครับ ก็ประมาณ 250 นะครับ over นะครับ over voltage แล้วกดโอเคครับ save yes นะครับ SC ตรงนี้ขึ้นมานี่คือ save yes นะครับ แล้วกด enter นะครับ นี้เสร็จแล้วครับ ค่า1นะครับ P04 over voltage นะครับ นี้เข้าไปที่ P05 under นะครับ กดค้างนะครับกดค้างเหมือนเดิมนะครับ เข้าไปที่1นะครับ1แล้วกดโอเคครับ ขึ้นกระพริบ P00 นะครับ under จะอยู่ที่ P06 นะครับ PO6 นะครับไอ้ PO5 นะครับ under นะครับก็เข้าไป 3 4 5 นะครับ อันนี้ค่าโรงงาน 170 โวลต์นะครับ ลูกค้าต้องการ 205 โวลต์นะครับ อันนี้ตั้ง 205 โวลต์ 1 2 3 4 5 แล้วก็กดโอเคนะครับ เอาอย่างครับเดี๋ยวกลับไปก่อน เอาใหม่นะครับ กดผิดนะครับ มา auto แล้ว ค้างนะครับ1นะครับ โอเค1 2 3 4 5นะครับ กดโอเค205ต้องกดขึ้นเรื่อยๆครับ ตั้งหลักไม่ได้ครับ ทีละอัน105โอเค save yes นะครับ โอเค โอเค เสร็จแล้วนะครับ2ค่านะครับ ทีนี้เราไปดูค่าอื่นนะครับตั้ง PO00 IW Transfer Delay นะครับ IW Transfer Delay Time นะครับค่าโรงงาน3นะครับยังไม่ตั้งนะครับ อันนี้ตั้งไปแล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นค่าที่โอเคหมดแล้วนะครับ ก็ผมก็จะไม่ได้ตั้งนะครับ To อันนี้พูดถึงทางฝั่ง grid นะครับ PO04 เนี่ยของฝั่ง grid นะครับ05ก็สั่ง grid นะครับ เอ้ยโทษทีทางฝั่งอินเวอร์เตอร์ครับ ทีนี้ถ้าจะไปตั้ง ของ ฝั่งที่2ทางฝั่ง grid เนี่ย ถ้าเรากำหนดให้เราเก็บเป็นฝั่งที่2นะครับ เราก็ต้องไปตั้ง P14 กับ P15 ตรงนั้นต้องเข้าไปใหม่ ค้าง ขึ้น1นะครับ1กดโอเคนะครับ P14 1 2 3 260นะครับ ก็260ก็ตั้งเท่ากันนะ ก็โอเคนะครับจะลงมานี้เราก็เลื่อน ให้มา250นะ เท่ากันนะครับกดโอเค save yes นะครับ อันนี้ก็ค่าหนึ่งแล้วครับ P14 นะครับอันนี้จะไป under นะครับ 1นะครับได้ทีละค่านะครับ 1โอเคนะครับ P14 อ๋อต้องไป P15 นะครับไม่ใช่ เข้าใหม่170นะครับลูกค้าต้องการ205นะครับ กดโอเค กดที่นี่ กดโอเคนะครับ save yes แล้วก็กด enter นะครับ อ๋อเสร็จแล้วครับ อันนี้ ต้อง7นาทีครับก็ over กับ under voltage นะครับทั้งสองฝั่งนะครับก็เสร็จแล้วครับ ก็เดี๋ยวติดปัญหาไงก็เดี๋ยว รอดูคลิปกันต่อไปทีนะครับเดี๋ยวผมต้องค่อยๆเล่นก่อนครับผม